สวัสดีครับพวกผม lTanesizl นะครับกับเกมที่มีชื่อว่า Amnesia The Dark Descent นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นในโหมด Custom Story กันเลยนะครับ กับตอน Emma Story นะครับ โอเคครับไปกันเลย อ้าวไปกันเลยครับ ตู้เปิดดู เพื่อ เปิดเปิดเออ เฮีย กระดาษ มาหาอะไรช่างมัน เฮีย โอ้ Tinder Box นะครับ Tinder Box เฮีย มีอะไรบ้าง เปิด เปิด เปิดไม่ออกเปิดโอ้ Tinder Box เฮ้ย อ่อย เฮียเปิด โหมีแต่เสื้อ บ้านนี้ใส่แต่เสื้อ เปิดอ้าว กวน ไป ไปเลยนะครับ เฮ้ยติดติดของไม่ได้อีกเนาะ เปียโน เปิดดิ เอา ดึงก็ไปดันตั้งนานเออ ว่า สำรวจครับสำรวจ ล็อกอีก ก็เปิดเลยเนี่ย เปิดไม่ได้อีก ไป พอดีพวก เกลียดทางตรงมากเลยอ่ะ นี่มันจะโผล่ตอนไหนไม่รู้อ่ะ เออเปิดป้าย ล็อกอีกโอ้ มันจะล็อกกันทั้งบ้านนะบ้านนี้ มันล็อกอะครับ เอามา เออ จดหมาย เปิดเปิด เปิดได้ ไปสำรวจมีอะไรบ้าง เยี่ยเอือยี่เอือ อืม อะไรอะ เยี่ยมทองเลย ไป เปิด มีอะไรบ้าง ไม่มี เยี่ยม ไม่ได้ เปิด มีอะไรบ้าง โอ้ย กุญแจ เก็บไว้ เสียว ไอ้ เสื้ออีกแล้ว บ้านนี้มีแต่เสื้อ แฟชั่นเดียว มึงมาดิ กลัวมึงนะเว้ย ไอ้ ไปเปิดห้องนี้มาแล้วก็มาลองดูในห้องนี้มันได้เลย โอ้โหมืดตึ๊ดตื่อเลยครับ ไม่เห็นอะไรเลย มืด โอ้ผมจะบอก นั่นเนี่ย ฟ้าผ่า เก็บไม้หมด ไป ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ อะไร อ๋อตะเกียง นะครับ ไม่ ไม่เชื่อมีอะไรบ้าง มีอะไร ไม่มีก็ไปกันต่อไปไกลครับ ห้องนี้ยังไม่ได้เปิด เอาปิดอีกเออ เจริญครับ มีอะไรบ้างเนี่ยนี่ ไป มันนะครับ โอ้ไล่เฮซันครับเปิด ช่าง ใส่ใจครับ มีกุญแจนี่ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรเนี่ย อืม อืม เสียงอะไรก็ไม่รู้นะครับ ตกใจหมดเลย เอาเปิดประตูไม่ได้ ได้ละ ตรงไปครับตรงไป ก็ประตูนี่ไม่ได้สำรวจเลย นี่ เอ้าเปิดไม่ได้ กุญแจที่ใช้ได้ไหมเนี่ย เปิดไม่ได้ เดินย้อนสินะ โอมานะเว้ย เขียวนะเว้ย ไป ออกไปเย่ ห้องนี้มัน เออใช่แล้วครับ อืมตกใจหมด เห็นตัวพวกนี้ตกใจทุกที มีอะไรสักอย่างเนี่ย ตู้นี่มีอะไรพวกนี้ เอาน้ำมันหมดอีก เออ ไปไปเปิดตู้ เยี่ย เฮ้ยโผล่มาได้ไงเนี่ย แม่งมาเป็นประโยชน์ ค้อนมาจากไหนเมื่อกี้ยังไม่เห็นมีเลย เอา มานี่ก็ได้ไงเนี่ย มันจริงนะเนี่ย ออกประตู อะไรของมันเนี่ย หายไปละข้างมันครับอะไรของมันกันอยู่ กวนจริงครับไปดิ แม่งทำประตู ข้างมันครับ ไปกันเลยครับ เมนฮอ โอ้โห แม่ง เป็นทางยาวเลย ไอ้สัส ไว้มาต่อกัน part หน้ากันละกันนะครับ สวัสดีครับ